In my loneliness, when you're gone and I'm all by myself and I need your caress, I just think of you, and the thought of you holding me near makes my loneliness soon disappear.
ก็วันนี้ก็กลับมาถ่ายแพรวหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายงานมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกัน เอ๊ะ ยังจะทำได้หรือเปล่า ยังจำได้หรือเปล่าว่ายิ้มยังไงโพสยังไง แต่ว่าพอกลับมาก็เป็นทีมเดิมก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ยากมากก็สนุกสนานเหมือนเดิมค่ะ แล้ววันนี้พลาก็พาไลลามาถ่ายด้วย ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้นอนอยู่ ถ่ายไปช็อตเดียวนอนละ ทำงานหนักไหมล่ะ อันนี้เป็นงานการทำงานครั้งแรกของไลลา ก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อว่าน่าจะดีค่ะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านนี่มองกล้องตลอด ไม่รู้เป็นลูกใครเนี่ย <laughs> รอบเช้ารอบบ่ายรอบเย็นนะคะ เพื่อนๆค่อยกันเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็สนุกดี มีป้าๆมาหาเยอะๆ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็หวังว่ามีงานอะไรเข้ามาเดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีการเล่นหนัง ก็รอพี่ๆเขาเขียนบทอยู่เขียนเล่นแล้ว ก็อย่ารอดูค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามแพรวนะคะ มาดูไลลาดูซิว่าตกลงหน้าเหมือนใครกันแน่แล้วมาดูความน่ารักของเขาแล้วกันค่ะ
Though you're far away, I have only to close my eyes and you are back to stay. I just close my eyes and the sadness that missing you brings soon is gone and this heart of mine sings. Yes, I love you so, and that for me is all I need to know. Oh, I will wait for you till the sun falls from out of the sky, for what else can I do?